แม่นางน้อยธรณี ลูกหลานผู้เฒ่าเก้าเจ็ดลูกหลานปูสีเบิกฟ้า ขอฝากซื้อขอฝากเสียงไว้ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซา ผ่านราคาด้วยเถิด สัญญาณธงสีเขียวโบกสะบัดไปทีมงานผู้เฒ่าเก้าเจ็ดไปทีมงานปูสีเบิกฟ้าจงโชคดีจงโชคหมาน3 2 1ไป ตามเขาลูกตามเขาตามเขาลูกตามเขาลูกตามเขาตามเขาตามเขา อ่อนยอดนะครับอ่อนยอด ปลายทางแล้วนะครับปลายทางแล้ว ลูกหลานฟ้าหลังฝน ร่วมกับพี่น้องชุมชนหมู่ที่10นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซา ผ่านราคาด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุ
ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงาน ฟ้าหลังฝน จงโชคดีจงโชคหมาน3 2 1ไป ดันไป ดันไปลูกดันไปลูกดันไป ดันลูกดันดันลูกดันดันลูกดัน
ดันดันลูกดันดันตรงงามเลย
สุดยอดของการเดินทาง
งามเลย
สุดยอดของการเดินทาง ฟ้าหลังฝน เนียนเหลือเกิน ลากไปเผาไป พี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงจากฐาน บอกกล่าวเจ้าที่สถานเจ้าแม่นางน้อยธรณี ลูกหลานคุณพิการเกษตรร่วมกับที่งานหงขาว นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ถึงสูงสูงขอให้ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน 3 2 1 ไป ตองเขา ตึ้งตึ้งแล้ว ตึ้งตึ้งแล้ว
อย่าฟ้องเอา
ครับเป็นแฟนเลยเด้อเอาเป็นแฟนเลยเด้อ ครับพี่น้องเรามาระวังพี่น้องเรามาระวังความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ขอพี่น้องทุกท่านมือที่สามขอพี่น้องที่งานเทพานมจงโชคดีจงโชคหมาน 3 2 1 ไป ตึ้ง ตึ้งแล้ว ลูกหลานรุ่น 2515ลูกหลานเทพนมนำมาสู่เพื่อชัยชนะ
ฝั่งนี้เขาบ่ได้เล่นแม่นบ่ คือบ่เล่นนะฝั่งนี้เทพนมคือบ่เล่น
ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาผ่านราคาด้วยเถิด ธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน 3 2 1 ไป ไปได้เสย ไปได้เสย นะไหลหรือว่าไหลต้องติดตาม ออกโตแล้วเหลือเกิน ออกตัวแล้วเหลือเกินนิ่มเหลือเกิน ต้องชิงเขายอดชิงเขาข้อให้ไว รูปลักษณ์แบบนี้มีแนวโน้มว่าสิไหลครับ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่นางน้อยธรณี ลูกหลาน อินทรีลูกตำรวจลูกหลานน้องไม้สีมันหมานนำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน 3 2 1 ไป พี่น้องระวังพี่น้องระวัง พี่น้องระวังระวังเศษซากระวังเศษซาก เป็นบังไฟเป็นบังไฟเป็นแสนเป็นแสนพาเป็นแสน ลงปลา เขาห่มไว้เขาห่มไว้อย่าแลนออกมา เบิ่งหัวไฟหัวไฟเด้อ ถือโจมตีทางอากาศพี่น้อง 3 2 1 ไป
ว่าท่านนี้แล้วไหม
ดันไปลูกดันไป ดันไปลูกดันไป
มาหาอึ้งไปใส่หวัง
ไปอ่อนยอดนิดนึงนะเอาเด้อ
จอบเรียนแต่ผู้เดียวไหม
หลายๆต้องติดตาม
จอบเรียนแต่ผู้เดียวไหม กูตายกู
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่นางน้อยธรณี ลูกหลานเจ้าพ่อผู้เงินลูกหลานล้านสมศรี นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัดขอให้ทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน 3 2 1 ไป ต้อนเขาลูกต้อนเขาลูกต้อนเขา เนียนถึงเนียนมาก เนียนถึงเนียนมากราคาเบบี้เหลือเกิน ราคาเบบี้เหลือเกิน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่นางน้อยธรณี ลูกหลาน นครไทย พ่อท่องดำ แม่น้องจันแสนปานนำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้คุณสูงสูงขอให้ลงซาซาผ่านราคาด้วยเถอะ
สาธุ
สัญญาณธงสีเขียวโบกสะบัดขอให้ทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน 3 2 1 ไป หมุนไปลูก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 ต้องเขาไปลูกต้องเขาไปลูก โอ้ยเจ้ามันนิ่ม สาพันหน่อยสิ โอ้นิ่มเหลือเกิน นิ่มเหลือเกินต้องทิ้งเขายอดต้องทิ้งเขาข้อให้ไวต้องเบรกให้ไว ต้องว่างให้เร็ว ฟันแหลม ฟันแหลม ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัดขอให้ทีมงานพี่น้องหมู่สองขอให้ทีมงานดวงประเสริฐจงโชคดีจงโชคหมาน 3 2 1 ไป
ต้องจับอะไรขึ้น
ดันไปลูกดันไป ดันไปลูกดันไป ตึ้ง ตึ้งแล้ว น้ำมันไปตรงนี้ผ่านแม่น้ำโขงมาทำการจุดพี่น้องในเบื้องในมือนี้ผลงานสิ่งเป็นจังได ธงแดงลงธงเขียวขึ้น ขอให้ทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน
10 70
3 2 1 0ดันไป ดันไป ดันไป นี่แหละบั้งไฟประเทศเรา
นี่คือ
ยามที่จุดก็ไม่จุดมาบอกถึงเวลาว่าให้ว่าสุมมานะ พุทธบั้งไฟประเทศเรา 3 2 1 สุม เบรกดูลูกเบรกดูลูก เบรกดูลูกเบรกดูลูก เบรกลูกเบรกเบรกลูกเบรกจอดลูกจอด ลูกหลาน คมสัน สุทธิธรรม ลูกหลานน้องไม้สิมันหมาน ขอฝากซื้อขอฝากเสียงไว้ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ขึ้นสูงสูงขอให้ลงซาซาผ่านราคาด้วยเถอะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ตามเดียวโอ้ย
ธงแดงลงธงเขียวโบก
เริ่มมาเย็นน้ำไม่ตรง
นี่นะ
สะบัด
เลยเด้อ
จังเลยนะ
ขอให้ทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน
จังเลยเนี่ย
3 2 1ไป ดันไปลูกดันไปลูกดันไปลูก ตองเขาอ้าวตึงอีกแล้ว
เฮ้ยแตกว่ะ
ตึงอีกแล้วตึงอีกแล้ว ขอให้ทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน 3 2 1ไป ดันไปลูกดันไป ดันไปลูกดันไป ต้องเขาลูกต้องเขาลูกต้องเขาต้องเขา สะดุดนิดนึงนะครับสะดุดนิดนึงไปก็ได้ จ่าสิบตรีวิบูลย์ คุณสุกันดาคุณน้องวา ร่วมกับที่งานออกในสีมันหมานนำมาสู่เพื่อชัยชนะ ไปถึงสูงสูงขอให้ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัด
เล่นกันดีได้ไหม เล่นกันดีได้ไหม
ขอให้ที่งานจงโชคดีจงโชคหมาน
เล่นกันดีได้ไหม
3 2 1ไป รู้สึกว่าผมไฟไทยนี่อยู่แค่ไหนคอยสิรู้สึกว่าปลอดภัยเลย ไหลไปไกลเรื่องพอเลย ไหลไปไกล เสียหำลาบแซ่บจงโชคดีจงโชคหมาน 3 2 1ไป ดันไปลูกดันไป ดันไปลูกดันไป ดันไปลูกดันไปลูกดันไปลูก น้องไม่สีมันหมานดวงเทพบูรพา เดินทางดีมากๆ เดินทางดีมากๆ ตัวที่สองรากขึ้นคำว่าบัง ครับทำความเข้าใจครับท่านสส ขอบคุณท่านสสเอวันสิทธิไพร ให้เกียรติทำการตับสถิติเอาทำการปล่อยบั้งไฟสิบล้าน ในงานประเพณีบุญบั้งไฟของน้องชาวอำเภอหนองฮีประจำปี 2557 หนึ่งเดียวในสนามนี้บั้งไฟสิบล้าน ประดับ สุดยอดจากพระเยออดจากทางบ้านโกกาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัย บุญจุบันก็ได้อยู่กับพระเยออดเลยโอน เป็นของให้ขนาดในความปลอดภัยมาเป็นอันดับที่หนึ่งพี่น้องเขาออกไกล เป็นของไฟขนาดใหญ่นะครับพี่น้องเขาออกไกล ความปลอดภัยมาเป็นอันดับที่หนึ่งเข้าเดินทางมาหอดปลายทางแล้ว สัญญาณธงสีเขียวโบกสวัสดิ์ขอให้ทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน 5 4 3 2 1 ไป ไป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  ของไงมันจะเป็นจังสี่ละ ทิ้งเขายอดทิ้งเขาข้อให้ไว้ ทิ้งเขายอดทิ้งเขาข้อให้ไว้ยานมยาไหล อ้าวเป็นเรียบร้อย นะ ได้เงินแล้วพี่น้อง องศานี่ระดับนี้ เบิ่งกันลุ้นกันพี่น้องเบิ่งกันลุ้นกัน เบิ่งกันลุ้นกัน ราคา110 วิ120 วิ เอาเงาจังคอยลง เจะลงซาซาจะลงฟ้ากาดอยยาไปตกสวยงอน คุณสิเสียดอกแก้วมอน เวลาในตอนนี้120ผ่านไป กินกันตอนนี้ละ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าแม่น้ำธรณี ลูกหลานคณะครู นักเรียน โรงเรียนหนองฮีจะเล่นเด็ด ร่วมกับที่งานเจ้าพ่อผู้เงินขอฝากชื่อขอฝากเสียงไว้ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ถึงสูงสูงขอให้ลงซาซาผ่านราคาโดยเถอะ สาธุสาธุสาธุ ทรงแถวลงทรงเขียวโบกสะบัดขอให้ทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน3 2 1ไป ไปไป ไป ไป เนียนเหลือเกิน เนียนเหลือเกิน สปีดโตรุนแรงมากๆสปีดโตรุนแรงมากๆ ในทางที่ดี คู่งานบุญบังไฟ ชุดประดับสวยๆชุดประดับงาม ต่อจากบังไฟล้านบังไฟแสนอีกหนึ่งบังนะครับ ตกตั้งแต่ตั้งตระงานงามตา ลงแดงลงลงเขียวโบกสะบัดขอที่งานจงโชคดีจงโชคหมาน 3 2 1ไป ต้องเคารพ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 ไปได้เสย ไปได้เสย
แย่ปะ
ลวกหน้าลวกหลังต้องโกบต้องทางมือเจ้าสิมา ไหลหรือว่าไหลต้องติดตาม ออกตัวต้นเต้นนะครับออกตัวต้นเต้น เอ๊ะเรียบร้อย
เท่าไรก่อนไอ้เตี้ยไปเล่นเท่าไรก่อน
เอาต่อว่าจะต่อไป
สองเท่าไร 17 18 28
17 18
อ๋อ10 27 28
17 18
นั่นแหละ17 18เฮ้ย
ต่อว่าจะต่อ
107 108
บอกกับพี่กำลังนะครับออกตัวกับพี่กำลังนะครับสภาพอากาศตอนนี้เริ่มสีมืดลงอีกครั้งนะครับ ทัศนวิสัยบ่ค่อยดีแล้วบ่ชัดเจนบ่ออกเวลานะครับขอบคุณท่าน คณะผู้นำชุมชนนะครับปกครองนะครับทั้งเจ็ดหมู่บ้านในการสนับสนุนบั้งไฟแสนบางนี้มอบความไว้วางใจกับทีมงานเจ้าพ่อผู้เงินทำการจุดติดตามรายการ ลงแดงลงลงเขียวโบกสะบัดขอทีมงานจงโชคดีจงโชคหมาน 3 2 1ไป ตึ้งตึ้งแล้ว
ต้องไปต่อ
ลำไปได้เสยมา
ครับผู้ใดสิเมื่อบ้านหัวหน้านั่นพญานานะครับบ้านพญานารออยู่รถแล้วตอนนี้มาเลยนะครับ ท่านกำนันยงยุทธสงสัยจากสลาทิพย์แล้วนะครับขณะนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณสมศรีตลาด